สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ Plugin ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้เขียนพวกงานท่อท่อประปานะครับ Plugin ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับจะชื่อว่า VBO Piping นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถหาหาดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ให้เอา อ่าผมมี แปลน แคดมาอ้างอิงนะครับ แล้วก็ผมก็จะล็อกล็อกแกะเอ่อล็อกล็อกมันไว้นะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ลายอย่างเดียวเลยนะครับ ใช้ลายในการเขียนแนวท่อนะครับ อันนี้ผมก็เขียนง่ายๆเลยนะครับแล้วลากมานี้ แนะนำว่าเวลาเราใช้ลายเขียนนะครับ ให้กดล็อกแกนช่วยนะครับ ตรงนี้มันต้องการท่อที่มันไปตรงๆนะครับ เข้าแกน x แกน y อะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ผมใส่มาสองเมตร เสร็จแล้วนะครับ แล้วผมจะขอขยับ ขยับเส้นเข้าไปข้างในนิดนึงตรงนี้สัก จุดหนึ่งห้า enter นะครับ แล้วก็ให้คลิกขวา make group ไว้เลยนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยนะครับอ่ะตรงนี้เลื่อนลงมา จุดหก enter นะครับลากออกมาข้างข้างหน้าเนี่ยสองเมตร นี่เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ อ่าตัวนี้อ่ะผมขอคาดเส้นนิดนึงนะครับ เพื่อหากึ่งกลางนี้นะ ลงมาข้างล่างเนี่ยจุดหกนะครับ อ่ากดล็อกแกนสีแดงนะครับผมสมมติว่าผมขอ แปะนี้ แล้วก็ไปนี้ นะครับ อ่าเส้นเชื่อมกันนะ นี่ประมาณนี้อ่ะทีนี้ตรงนี้ คือเครื่องมือนี้เนี่ย ท่อที่มันจะให้เราที่มันจะวิ่งได้ก็คือต้องเป็นท่อที่มันไป องศาที่มันเก้าสิบ หรือว่าองศาที่มันสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาเขาเขาจะวิ่งให้เราได้ถ้าเป็นองศาที่ไม่มีที่นอกจากเนี้ยมันจะไม่มีข้อต่อให้เรานะครับอ่ะสมมุติว่าตรงนี้ผมอยากได้สี่สิบห้าองศาใช่ไหมครับผมใช้ protector นะครับ อ่ะคลิกหนึ่งคลิกสองแล้วก็สี่สิบห้า enter นะครับอ่าประมาณนี้ นะครับ อ่าผม ผมเอาเขียนคร่าวๆก่อนนะให้มันได้ทิศทางก่อน อ่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืม คลิกขวา make group อ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับ อ่ะตรงไหนอีกอ่ามีตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ลายเขียนอย่างเงี้ยครับ ดึงลงมา จุดหก นะครับ อ่า แล้วก็ท่อมาวิ่งวิ่ง ออกไปนี้เลยนะครับ ตรงนี้ออกไปสัก เม็ดหนึ่ง แล้วก็วิ่งยาวไปไปข้างนอกเลยครับ จะเห็นว่าผมใช้วิธีล็อกแกนอย่างเดียวนะ ลากเส้นนะครับ เส้นนี้ด้วยนะครับ อ่าดึงลงมา อ่าผมเอาเชื่อมนี้เลยครับนี่ อ่าตรงนี้ผมขอ สี่สิบห้า เหมือนกันนะครับผมก็ใช้ protector อ่าผมกดล็อกแกนนะ นี่ ให้กดล็อกแกนเพื่อที่จะคลิกหนึ่งคลิกสองแล้วก็สี่สิบห้า แล้วก็ตีเส้น อ่าแค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว แล้วก็ คลิกขวา make group นี่นะครับให้เราเตรียม เตรียมเตรียมท่อเขียนแนวท่อประมาณนี้นะครับทีนี้พอเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ย select นะครับ select แล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ คลิกเข้าไป นะครับ อ่าหลักๆก็คือไซส์ขนาดท่อนะครับท่อทั้งหมดพวกนี้จะหน่วยหน่วยเป็นมิลหมดเลยนะครับอ่าเราก็เลือก เลือกขนาดท่ออ่าผมสมมุติว่าท่อนี้ผมขอสัก หนึ่งหนึ่งสี่นะครับอ่า fitting end cap ก็คือตรงปลายท่อมันจะมีตัวตัวปิดนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นข้อข้อเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เป็นแผ่นปิดอ่ะผมก็ ไม่เอ่อเรียกศัพท์ประปาไม่ถูกนะอ่ะแต่แต่ไม่เป็นไรเราใช้นี้ไปก่อนนะ อ่าอันนี้ก็คือวาล์ววาล์ววาล์วน้ำนะครับตัวควบคุมน้ำอ่ะสมมุติว่าผมใส่ไปก่อนนะแล้วกดโอเค อ่าเนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเนี้ยที่ผมบอกเห็นไหมฮะ นะครับ ตัว ทีนี้ สมมุติว่าผมขอแก้ไขนะครับวิธีแก้ไขก็ไม่ยากนะครับให้เราใช้ตัวนี้ ไปคลิกขวาสมมติว่าตรงนี้ผมคลิกขวาปุ๊บ replace อ่าขอเปลี่ยนเป็นไม่มีอ่าเป็น none นะครับ โอเค อ่าเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันคลิกขวา replace ปรับเป็น none อ่านะฮะ นี่ อ่าหรือว่าผม select ผมคลิกเข้าไป คำสั่งตัวนี้ ขอเปลี่ยนขนาดท่อให้ใหญ่ขึ้น กดโอเค เห็นไหมฮะขนาดท่อมันก็จะปรับให้เราเองทันทีนะครับ อ่ะตัวนี้บ้างผม select นะครับแนะนำให้ make group ไว้นะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไป ตรงนี้ผมสักเก้าสิบ อ่าเห็นไหมฮะนี่ เรียบร้อย เสร็จแล้ว นะครับ อ่ะผมขอตรงนี้ลองคลิกขวา replace อ่าลองเป็น flank ดูนี้นะ อ่าเห็นไหมฮะจะประมาณนี้ นะครับคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็ คลิกขวา replace ปรับเป็น none อ่าเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็ ก็เขียนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไป อ่ะผมเอาเหมือนกัน อ่าตัวนี้น่าจะระยะระยะ น่าจะ อะไรผมขอแก้ เล็กลงมาสักหกสิบ อ่าโอเคอาจจะมีบ้างนี่นะ นะครับระยะน่าจะกระชั้นชิดไปนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว นี่ทีนี้เราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับไออย่างสมมุติว่า ผมขอแก้ไข ไออย่างเช่นตัวนี้ผมขอแก้นะครับ วิธีก็คือ ให้เราใช้ select เนี่ย ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สมมุติว่าตัวนี้ตัวนี้น่าจะผมขอ ให้มัน ผมก๊อปนะผมก๊อปเส้นนี้ให้มันยาวกว่านี้หน่อย สักจุดศูนย์ห้านะครับแล้วก็ อ่ะ อ่าโอเค แล้วผมลบเส้นนี้ออก ลองดูนะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะเจอเส้นอย่างนี้นะครับแล้วลอง พอเราเติมเส้นปุ๊บเราคลิกซ้ายออกมาทันที แล้วลอง อ่ามันจะมันจะเป็นโหมดของ hidden นะครับก็คือขาวดำเรามองเห็นไม่ชัดเราก็เปลี่ยนเป็นโหมดนี้ อ่าเห็นไหมเสร็จแล้ว นี่ นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับนี่ ดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บเรา select อ่าเราอาจจะขยับออกมาให้มันยาวกว่านี้สัก จุดสาม enter นะครับแต่พอเราไปที่คำสั่ง select คลิกซ้ายข้างนอกนะครับ ทีหนึ่ง และเปลี่ยนเป็นโหมดนี้นี่เห็นไหมฮะ ขนาดท่อก็จะ จัดการเขียนให้เรานะ อ่าดับเบิลคลิก อ่าผมขอ select ลบเส้นนี้ อ่าผมมานี้ให้ยาวกว่านี้หน่อย อ่าแล้วมา แล้วมานี้อ่าเอาแค่นี้ นะครับ เสร็จละเห็นไหมฮะ ง่ายมากนะครับใช้ในการเขียนท่ออย่างนี้เลย replace ปรับเป็น none อ่าโอเคครับเรียบร้อยที่เหลือ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ ที่เหลือเราก็ไปเทสีเท material อะไรให้เรียบร้อยนะครับก็จบละนะครับเขียนท่อนะ คิดว่าตัวนี้ลูกค้าน่าจะได้ใช้กันอยู่นะครับ โอเคครับ